ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP 25 วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ในครัวค่อนข้างยุ่งนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้ามาเหมาปิดรีสอร์ทในวันนี้จ้า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนก็อากาศที่ปางไฮอยากจะบอกว่าเย็นมาตั้งแต่ตุลาคมแล้ว แต่พอพฤศจิกายนเนี่ยก็อากาศเย็นหนาวฟินมากๆเลยนะ ChertarnHomestay เนี่ยจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านปางไฮนะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่เป็นที่ mass มาก แต่ก็บอกเลยว่าเป็นที่ที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวนะ เพราะว่าไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ใกล้หมู่บ้านแม่กำปองด้วยห่างแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
นอกจากที่ทุกคนมาพักที่นี่เราจะได้ใกล้ชิดติดธรรมชาติแบบ p r i v a t สุดๆ แบบนี้กันแล้วนะคะ ก็ยังมีคาเฟ่สวยๆ อยู่ใกล้ๆ หลายที่เลย เราจะบอกว่าที่เที่ยวแถวเนี้ยมีหลายที่ทั้งธรรมชาติ วัดมีบ่อน้ำพุร้อนใกล้ๆนะคะ แล้วก็น้ำตกสวยๆ หลายที่นะ แล้วก็ใกล้กับแม่กำปองด้วยนะคะ ลูกค้ามาพักที่นี่ก็สามารถไปเดินเล่นแม่กำปอง แล้วก็กลับมานอนพักที่เราได้เลยนะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็มี PR ที่แบบขยันทำงานมากทุกคน คือเวลาลูกค้ามานี่รู้หน้าที่เลยนะ ไปเฝ้าแบบต้อนรับลูกค้าแบบเต็มที่เลยนะคะ สีทองเนี่ยทำงานคุ้มค่ามากๆ เช้าวันนี้นะคะ ให้หมวยทำสปาเกตตี้ผัดเบคอนพริกแห้งให้กินนะ เพราะว่าหมวยทำอร่อยมากนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีในที่พักด้วยนะ เผื่อว่าใครไม่อยากกินหมูกระทะ เราก็มีพวกอาหารจานเดียวไว้บริการลูกค้าเหมือนกันค่ะ พอทำกินเองก็จะเสิร์ฟแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเสิร์ฟลูกค้าก็จะเป็นอีกแบบที่สวยงามแล้วก็จานใหญ่เลยนะทุกคน หลังจากนั้นนะคะล่าก็จะเตรียมหมูกระทะให้สำหรับลูกค้าที่จะเข้าพักในวันนี้นะคะ พอถึงเวลาที่ลูกค้าจะรับหมูกระทะเนี่ยเราก็จะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะอ๋อแล้วที่รีสอร์ทเรานะคะ ก็มีปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยนะ อันนี้จะเป็นภาพ before นะคะ ที่ก่อนจะปลูกได้แป๊บเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นกล้าเต็มไปหมด แต่ว่าทุกวันนี้คือจะบอกเลยนะว่าน้องโตเร็วมากนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะ อันนี้กลางๆนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้คือแบบทั้งใหญ่แล้วก็แบบมีฟูเต็มสวนไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราอะปลูกไว้เพื่อให้เรากินเอง แล้วก็ให้บริการลูกค้าด้วยนะ เผื่อทำสลัดทำสเต็กอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเสิร์ฟด้วยผักสดปลอดสารของเราให้ลูกค้าได้กินกันแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ พอตกช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้ากรุ๊ปที่เหมาปิดรีสอร์ทก็เข้าพักกันแล้วนะคะ วันนี้คือสั่งออเดอร์เยอะหลายอย่างมากๆ จะบอกว่านอกจากหมูกระทะเนี่ยเราก็มีเมนูของทานเล่นหลายอย่างไว้ให้บริการลูกค้านะคะ แล้วก็เมนูที่ขายดีที่สุดเลยก็คือเป็นปีกไก่ทอดนะ แล้วก็เอ็นข้อไก่ทอด เพราะว่าเราหมักเองนะคะ ไม่ได้ใช้ของสำเร็จรูปนะ จะบอกว่า มาแล้วเนี่ยห้ามพลาดนะคะ อร่อยมากๆ วันนี้ในครัวก็ค่อนข้างจะยุ่งเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของหมวยกะล่าทำงานในครัวกัน ค่ะ
I don't think that I'm being that selfish right now. You said it yourself, you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if
เสร็จแล้วจ้าเทเดมเห็นอย่างนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ในการทำอาหารนะ เพราะว่าค่อนข้างหลายอย่างนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าตรงริมลำธารนะ ให้ลูกค้านั่งสังสรรค์ปาร์ตี้กันแบบสบายใจเลยนะคะ ใกล้ชิดติดธรรมชาติกันเลยนะ ยิ่งถ้าช่วงไหนหนาวๆนะคะ แล้วก็เราไม่ได้กางเต็นท์นะ สามารถก่อไฟให้ลูกค้าได้เราก็จะก่อให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนน่ะเย็นเลย ตอนหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ